สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Science in Focus นะครับ วันนี้ผม
และผมเคฉีครับ เราสองคนจะพาทุกท่านไปเจาะลึกเรื่องราวใกล้ตัวที่เป็นหัวใจสำคัญของการเรียนรู้ นั่นก็คือเรื่องของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับ
ใช่แล้วครับ หลายคนได้ยินคำว่าวิทยาศาสตร์แล้วอาจจะนึกถึงเรื่องยากๆในห้องแลบ แต่จริง ๆ แล้ววิทยาศาสตร์คือเรื่องของการเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาตินั่นเองครับ มนุษย์เราใช้การสังเกต สำรวจและทดลอง เพื่อหาคำตอบในสิ่งที่สงสัย จนนำไปสู่การสร้างเป็นหลักการ แนวคิด และทฤษฎีต่างๆ ขึ้นมาครับ
ซึ่งเครื่องมือที่ทำให้เราได้มาซึ่งความรู้เหล่านั้น ก็คือทักษะทางวิทยาศาสตร์นั่นเองครับ พูดง่ายๆ คือเป็นขั้นตอนการปฏิบัติเพื่อให้ได้คำตอบที่เราอยากรู้ ซึ่งหลักๆ แล้วจะประกอบด้วย 6 ขั้นตอนสำคัญ คือเริ่มจากการสังเกตเพื่อให้เกิดข้อสงสัย
พอสงสัยแล้วเราก็จะตั้งสมมุติฐาน หรือการคาดเดาคำตอบอย่างมีเหตุผล จากนั้นก็ไปออกแบบการทดลอง เพื่อพิสูจน์สมมุติฐานนั้นครับ
เมื่อออกแบบเสร็จก็ลงมือดำเนินการทดลองเลยครับ ซึ่งระหว่างทดลองเราก็ต้องรวบรวมข้อมูลที่เกิดขึ้น และสุดท้ายก็นำข้อมูลที่ได้มาแปลและสรุปผลการทดลอง เพื่อยืนยันว่าสมมุติฐานที่เราตั้งไว้ตอนแรกนั้นถูกต้องหรือไม่ครับ
ยอดเยี่ยมเลยครับ ซึ่งในกระบวนการเหล่านี้มีทักษะย่อยๆ ซ่อนอยู่อีกถึง 13 ทักษะเลยนะครับ เขาแบ่งเป็น 2 กลุ่มหลักๆ คือ ทักษะขั้นมูลฐาน 8 ทักษะ และทักษะขั้นสูง หรือขั้นผสมอีก 5 ทักษะ เรามาลองดูกลุ่มแรกกันก่อนดีไหมครับ
ดีเลยครับ เริ่มที่ทักษะแรกที่สำคัญที่สุดเลยคือ ทักษะการสังเกต observing อันนี้ไม่ใช่แค่การมองนะครับ แต่คือการใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 เลย ไม่ว่าจะเป็นตาดู หูฟัง ลิ้นชิมรส จมูกดมกลิ่น และกายสัมผัส เพื่อรวบรวมข้อมูลโดยที่เราไม่ใส่ความคิดเห็นส่วนตัวลงไปครับ
พอสังเกตแล้วก็มักจะตามมาด้วย ทักษะการวัดครับ คือการเลือกใช้เครื่องมือเพื่อวัดปริมาณของสิ่งต่างๆ ออกมาเป็นตัวเลขที่แน่นอน พร้อมกับบอกหน่วยให้ชัดเจนเสมอ เช่น วัดความยาวเป็นเซนติเมตร หรือชั่งน้ำหนักเป็นกิโลกรัม
และก็ยังมีทักษะการจำแนกประเภท ที่เราใช้กันบ่อยๆในชีวิตประจำวันเลยครับ คือการแบ่งกลุ่มสิ่งของโดยใช้เกณฑ์บางอย่าง เช่น ความเหมือน ความแตกต่าง หรือความสัมพันธ์กันครับ
นอกจากนี้ในกลุ่มทักษะพื้นฐานก็ยังมีทักษะอื่น ๆ อีกนะครับ เช่น การใช้ความสัมพันธ์ระหว่าง Space กับเวลา การคำนวณ การสื่อความหมายข้อมูล หรือการนำข้อมูลที่ได้มาทำเป็นกราฟ หรือตาราง เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น การลงความเห็นจากข้อมูล และการพยากรณ์ครับ
ทีนี้มาดูกลุ่มทักษะขั้นสูง หรือขั้นผสมกันบ้างดีกว่าครับ 5 ทักษะซึ่งเป็นทักษะที่ซับซ้อนขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง เริ่มจากทักษะการตั้งสมมุติฐาน hypothesizing ซึ่งก็คือการคิดหาคำตอบล่วงหน้าก่อนทำการทดลอง โดยอาศัยข้อมูลหรือประสบการณ์เดิมมาช่วยนั่นเองครับ
ทักษะต่อมานี่สำคัญมาก ๆ เลยครับ คือทักษะการควบคุมตัวแปร ในการทดลองทางวิทยาศาสตร์ เราจะต้องควบคุมปัจจัยอื่น ๆ ที่อาจส่งผลต่อการทดลองให้คงที่ เพื่อให้แน่ใจว่าผลที่เกิดขึ้นมาจากตัวแปรต้น หรือสิ่งที่เราต้องการศึกษาจริง ๆ ไม่ใช่ปัจจัยอื่นครับ
ถูกต้องครับ ซึ่งตัวแปรจะมี 3 ชนิดคือ ตัวแปรต้น สิ่งที่เราจัดให้แตกต่างกัน ตัวแปรตาม ผลที่เกิดขึ้นตามตัวแปรต้น และตัวแปรควบคุม สิ่งที่ต้องจัดให้เหมือนกันครับ
ทักษะขั้นสูงอื่น ๆ ก็จะมีการตีความและลงข้อสรุป การกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการ หรือการให้ความหมายของคำต่างๆ ให้เข้าใจตรงกัน และสุดท้ายคือ ทักษะการทดลอง ซึ่งเป็นการนำทักษะต่างๆ ที่พูดมาทั้งหมดมารวมกัน เพื่อลงมือปฏิบัติหาคำตอบนั่นเองครับ
แต่การที่จะมีกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่ดีได้นั้น ตัวบุคคลเองก็ต้องมีสิ่งที่เรียกว่าจิตวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับ ซึ่งในเอกสารนี้สรุปคุณลักษณะไว้ 6 อย่างที่น่าสนใจมากครับ
อย่างแรกเลยคือ เป็นคนมีเหตุผลครับ คือเชื่อในเหตุและผล ไม่เชื่องมงาย และพยายามค้นหาสาเหตุของสิ่งที่เกิดขึ้นเสมอ
ต่อมาคือมีความอยากรู้อยากเห็น ซึ่งเป็นแรงผลักดันให้เราพยายามแสวงหาความรู้ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาครับ
การมีใจกว้างก็สำคัญครับ คือต้องกล้ายอมรับคำวิจารณ์ และความคิดเห็นใหม่ ๆ ที่แตก